ช็อกวงการ นักแสดงซีรีส์ดังเสียชีวิตในวัย สามสิบเจ็ด ปี หลังต่อสู้กับโรคร้ายเพียง หก เดือน วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า โคเซ่เดลาตอเร โฮเซ่เดลเอตอเร นักแสดงซีรีส์เน็ตฟลิกดังทอยบอยผู้รับบทอีวานได้เสียชีวิตลงอย่าง กระทันหันในวัย สามสิบเจ็ด ปี เพื่อนดาราและแฟนคลับร่วมอาลัยกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ขณะที่สาเหตุนั้นคาดการอาจมาจากอาการป่วยก่อนหน้านี้ที่เพิ่งตรวจพบ โคเซ่เดลาตอเร โฮเซ่เดลเอตอเร ได้เคยแจ้งว่าตัวเองถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้าย มะเร็ง เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อโรคที่แน่ชัด เขาพยายามต่อสู้กับโรคนี้หลังการวินิจฉัย ตัดสินใจหยุดงานด้านการแสดงและการเป็นนายแบบเพื่อ ให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเอง แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเอาชนะได้ และเสียชีวิตเมื่อไม่นานมานี้ พิธีศพของเขาจัดขึ้นเมื่อวันที่ หก ธันวาคม ส่วนพิธีอาลัยจัดขึ้นในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โบสถ์ชานฟรานซิสโกโชลาโนในเมืองมอนติยาประเทศสเปน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาแม้จะยังไม่มีการเปิดเผยสาเหตุการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการ แต่ก่อนหน้านี้เขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรงในเดือนเดียวกันนั้นได้เข้ารับการรักษาและเริ่มจะถอนตัวออกจากวงการเพื่อดูแลสุขภาพ รายงานเพิ่มเติมว่าชี้ว่าโพสต์สุดท้ายบนอินสตาแกรมของโคเซ่เดลาตอเรเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา ปรากฏภาพของนักแสดงหนุ่มที่ยังดูแข็งแรงและมีความสุขในเทศกาลเดซาเลียที่หมู่เกาะคานารี นักแสดงซีรีส์ดังทอยบอยพักงานในวงการเพื่อต่อสู้กับโรคร้ายเกือบครึ่งปีก่อนจากไปด้วยวัยเพียง สามสิบเจ็ด ปี โคเซ่เดลาตอเร โฮเซ่เดลเอตอเร นักแสดงจากซีรีส์สเปนชื่อดังของ Netflix เรื่องทอยบอยเสียชีวิตในวัย สามสิบเจ็ด ปี โดยหลังจากที่สื่อสเปนมอนติลล่าดิจิตอลรายงานข่าวนี้มีผู้คนในวงการบันเทิงจำนวนมากแสดงความอาลัยผ่านโซเชียลมีเดีย จากรายงานของมอนติลล่าดิจิตอลระบุว่าโคเซ่เดลาตอเรแจ้งว่าตัวเองถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อโรคที่แน่ชัด เขาพยายามต่อสู้กับโรคนี้หลังการวินิจฉัย ตัดสินใจหยุดงานด้านการแสดงและการเป็นนายแบบ เพื่อให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเองแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเอาชนะได้ และเสียชีวิตเมื่อไม่นานมานี้พิธีศพของเขาจัดขึ้นเมื่อวันที่ หก ธันวาคม ศิลปินหลายคนร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของเขาผ่านโซเชียลมีเดีย ข้อความไว้อาลัยถึงเขาได้ปรากฏในโพสต์สุดท้ายบน อินสตาแกรมซึ่งเป็นภาพที่เขาและเพื่อนๆกำลังเพลิดเพลินกับเทศกาลดนตรีในหมู่เกาะคานารีเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาในโพสต์นั้นเขาเขียนว่าความสุขของการได้มาถึงหมู่เกาะคานารี ได้พบเพื่อนๆได้ดื่มโมฮิโต้และร้องเพลงสุดหัวใจจนเสียงแหบ แฟนคลับคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นในโพสต์ว่า หนุ่มเกินไปหล่อเกินไปเต็มไปด้วยชีวิตชีวา และเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมมากฉันไม่อยากเชื่อเลย ขอให้โฮเซ่หลับให้สบายและขอให้สวรรค์อ้าแขนต้อนรับคุณ